สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher กมลรัตน์กันนะคะ วันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนวิชา วิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนั้น เรามาลับสมองกันก่อนนะคะเด็กๆ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ขวดพลาสติกนำมารีไซเคิลได้หรือไม่ และในข้อที่สองนะคะ วัสดุชิ้นใดที่ทำจากขวดพลาสติกคะ อ่า เด็กๆคนไหนทราบคำตอบแล้ว ให้เด็กๆเก็บคำตอบเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันท้ายคลิปโอเคนะคะ สำหรับในคาบเรียนนี้ เราก็จะมาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เปิดมาในหน้าที่สิบสองเลยค่ะ สำหรับเนื้อเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ ประโยชน์จากขวดพลาสติกนั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อ่า เด็กๆคะ เวลาที่เราซื้อน้ำดื่ม หรือเครื่องดื่มต่างๆ ที่ใช้ขวดพลาสติกเป็นบรรจุภัณฑ์ สิ่งที่หลงเหลือก็คือขยะ มีหลายคนที่เอาขยะทิ้งลงถังขยะ ไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์ต่อ เด็กๆทราบหรือไม่ว่าขวดพลาสติกนั้นมีประโยชน์ เราสามารถเอาขวดพลาสติกไปดัดแปลง ทำเป็นสารพัดของใช้และแต่งบ้านได้ เด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้ทีเชอร์จะยกตัวอย่างประโยชน์ที่ทำจากขวดพลาสติกให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ หนึ่ง โคมไฟจากขวดพลาสติกค่ะ สอง ที่เก็บของอเนกประสงค์ที่ทำจากขวดพลาสติกค่ะ สาม เรือนกระจกค่ะ สี่ ลูกโบลิ่งมินเนี่ยนค่ะ ที่ทำจากขวดพลาสติกนะคะเด็กๆ ห้า ที่ให้อาหารนกค่ะ หก ปลาค่ะ ทำจากขวดพลาสติกนะคะเด็กๆ เจ็ด กระถางต้นไม้แขวนผนังค่ะ แปด กระถางต้นไม้ตั้งโต๊ะค่ะ เก้า กระปุกหมูออมสินค่ะ สิบ ม้าของเล่นค่ะ สิบเอ็ด ชั้นวางเครื่องประดับค่ะ สิบสอง ที่เก็บของแบบหมุนได้นะคะ สิบสาม เครื่องประดับตั้งโต๊ะค่ะ สิบสี่ ตุ๊กตาหิมะจำลองค่ะเด็กๆ สิบห้า ที่เก็บของอเนกประสงค์ค่ะ สิบหก เชิงเทียนจากขวดพลาสติกค่ะ สิบเจ็ด ดอกไม้ปลอม ที่ทำจากขวดพลาสติกนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ขวดพลาสติกนั้นสามารถนำมาทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้สำหรับใครที่มีขวดพลาสติกที่บ้าน สามารถนำมาประดิษฐ์ทำเป็นของใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ teacher ก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ เด็กๆเปิดมาในหน้าที่ สิบสอง เลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดที่จะให้เด็กๆทำในวันนี้ก็คือ ให้เด็กๆวาดภาพออกแบบกระปุกออมสินจากขวดพลาสติก ลงในช่องสี่เหลี่ยมและนำไปประดิษฐ์นะคะ อีกรอบนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพออกแบบกระปุกออมสินจากขวดพลาสติก ลงในช่องสี่เหลี่ยมและนำไปประดิษฐ์นะคะ ต่อไปเรามาเฉลยลับสมองกันนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ขวดพลาสติกนำมารีไซเคิลได้หรือไม่คะ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ นำมารีไซเคิลได้นะคะ ขวดพลาสติกนั้นสามารถนำมาทำเป็นประโยชน์ได้มากมายหลายอย่างเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ในข้อที่สองนะคะเด็กๆ วัสดุชิ้นใด ที่ทำจากขวดพลาสติกคะ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ ในรูปที่สองนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ อ่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยนะคะ สำหรับในคาบเรียนนี้ teacher ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในคาบเรียนหน้า บ๊ายบายค่ะ